สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว เรายังอยู่ในเกม Gray Zone Warfare เหมือนเดิม วันนี้จะไปทำภารกิจอะไร เดี๋ยวไปฟังภารกิจกันครับ เอาทานคอร์ดบรรยายภารกิจให้ฟังไง เอาเฮ้ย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 ปิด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 บรรยายภารกิจก่อนปิดปิดวู้ โทษทีเซียวโทษทีเอ้ยพอดีเขากำลังม่วนอยู่นะ เดี๋ยวจะบรรยายภารกิจให้ฟังนะตอนเขารู้เรื่องว่าตัวไปปะทะกับพวกมันเนี่ยกองกำลังปลดแอกละมังเนี่ยเขาก็ฟ้าวไปซอยตัวอย่างเร็วเลยเด้เขามั่นใจเลยว่าตัวเคยพ้อพวกมันเนี่ยพวกเนี่ยมันโง่มันเชื่อมันบูชา มันคิดว่ามันสู้เพื่ออิสรภาพนะแล้วก็พยายามโน้มน้าวบ่ให้ฆ่าพวกมันน่ะ เขารู้ดีเพราะเขาเคยร่วมกับมันมาก่อนไอ้พวกเนี่ยมันใช้แค่ความรุนแรงเท่านั้นล่ะเขาสิบอกเด้อ ไปฆ่าหัวหน้าของพวกมันบักลาณีไสยวงศ์อ่ะชื่อมันน่ะ มันเป็นหัวหน้าคุมกองโจรน่ะ ถ้าฆ่าหัวหน้ามันได้อะพวกลูกสมุนมันน่ะก็สิย้านเหี่ยวแตกใส่ส่งพู้นล่ะมัน สิหนีกลับไปเองดอกมันเฝ้าอยู่ในหลุมบังเกอร์นั่นล่ะมันบ่ไปไสดอกสังเกตง่ายๆมันมีผ้ามัดหัวสีน้ำเงินเด้อบักสารเลวนี่มันสมควรตายเฮาสิให้รางวัลโตถ้าโตเฮ็ดได้เฮาก็สิดีใจบ่ว่าแต่เฮาอะชาวละมังทุกคนก็สิดีใจหลาย ไปเฮ็ดภารกิจซะ อ๋อผมลืมบอกไป <laughs> เผื่อใครยังไม่รู้ ตอนแรกผมก็นึกว่าเขามาอยู่ละมังนานเขาถึงพูดภาษาละมังได้ ที่ไหนได้เขาเป็นคนละมังนี่เอง โอเคครับ เดี๋ยวเรียกฮอไปลงลิมาวัน แล้วเดี๋ยวขอตัดไปจุดจอดฮอเลยครับ โอเคมาลุยภารกิจเหมือนเดิมครับคอนเซปต์ของเราเข้าจากประตู เลาะ โอเค ค่อยๆไปครับ โอเคเจอแล้ว อย่าลืมนะครับตัวแรกสำคัญเสมอ เช็คปืนให้ดี ตาย เอาละคราวนี้ ผึ้งแตกรังแล้ว เปลี่ยนปืนกัน เดี๋ยวอ้อมไปเข้าอีกฝั่งของถนนครับ หามุมยิง ต้องใช้เวลานิดนึงครับ ใจเย็น ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่อง เจอแล้ว เจ็บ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  ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนครับถอยก่อนครับเจ็บหนักเจ็บหนัก ยังจะยิงโดนอีก แหม ดีไม่ตายเอา ผ่าตัดผ่าตัด ต้องผ่าตัด2รอบเลย ไม่เป็นไรครับเราพกยามาเยอะ มาคนเดียวต้องพกยามาขนาดนี้นะครับถ้าไม่โดนแบบโป้งเดียวดับอะ เอามาสู้ต่อ โอเคเจอแล้ว ตายไป โดนอีกแล้ว แหมยิงแม่นเหลือเกิน เอา ห้ามเลือดก่อนห้ามเลือดก่อน โอ้โห โดนแต่ละจุด ต้องให้เลือดครับ โอ้ยโอ้ยโดนยิงไล่หลังมา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้งหลักก่อนไอ้น้อง ลูกซองเหรอ อ้าวเจอแล้ว ตาย หมดยัง ดีครับไอตัวไล่หลังยิงไล่หลังยิงเป็นลูกซองมันยิงไม่ถึงเรา หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ ใจเย็นครับ ดูดี ไอ้ที่โดนโมซินเรานัดแรก นอนอยู่ มีข้างในครับ โอ้ไม่ตายอีก เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โอ้ แม่นจัง แม่นกันจัง ตัวไกลยิงมา ดีมันไกล ไม่โดนจุดสำคัญเราก็พอ ห้ามเลือดไปได้ มา ตาย โอ้โห โดนอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็น ถอยก่อน ถอยก่อน เนี่ย ไอตัวแป้งแป้งเนี่ย มันแม่นเกินครับ ต้องให้เลือดครับ พี่จะไม่ให้ผมเข้าประตูเลยเหรอ ปวดหัว ปวดหัว กินยาแก้ปวดก่อน มา ตาย ขอผมเข้าไปหน่อยครับ ผมจะไปหาลาณีไสยวงศ์ ทานคอดเขาบอกว่ามันจะโพกผ้าที่หัวสีน้ำเงิน โอ้วิ่งออกมาเรื่อยเลย ตาย ค่อยๆครับค่อยๆย่อง เล่นคนเดียวต้องระวังครับนะไอตัวที่โดนโมซินเราอ่ะมันมาตายทีหลังอ่ะ ตอนแรกไม่ตาย ไม่โดนหลบก่อนหลบก่อน อยู่ที่โล่ง เออบ่ได้ย่านมึงดอก แต่กูหามึงบ่เจอ มันบอกให้เราออกไปครับ <laughs> โอ้โหมันด่าเก่งจริงๆเลยบอท เออเดี๋ยวกูออกไป โดนบอทด่าครับ ระวังครับเอา ปวดแขนซะงั้น กินยากันกินยากัน บ่มีดอกข้าวเมาข้าวโมอิหยังบ่ได้มาขายข้าวเมา ได้ยินแต่เสียงครับ ค่อยๆไปครับ โอ้ยเกือบไม่ทัน โหเล่นมายืนดักนี่เลย เออ โอ้โหเล่นยืนดักเลยครับ ลูกพี่มายืนดักผมอย่างนี้เลยเหรอ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนงูหางกระดิ่งเลย โอ้โห ถ้าจะมองทางซ้ายก่อน เม็ดเดียว อ๋อไปเกิดเอาไหม มองทางขวายังไม่ทันได้หันมาทางซ้ายเลยโดนเลย
Raven wheels up for base camp.
ผมกำลังมองดูทางขวาดูประตูอะ
This is Raven arriving shortly near your position.
ยังไม่ทันได้หันกลับมาทางซ้ายเลยโดนโป้งเดียวเลย
ETA 30 seconds.
โอเคครับเดี๋ยวตัดไปจุดจอดฮอเลยครับ อย่าเพิ่งมาสปอนนะบอทอย่าเพิ่งมาสปอนนะ เดี๋ยวเก็บปืนจากศพก่อนนะ เป็นช็อตกันนะ ตัวนี้เป็นปืนอะไร ช็อตกันเหมือนกัน เอาเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็น AK แล้วกันครับ ค่อยๆย่องครับ ใจเย็นนะลูกพี่ให้ผมถึงศพผมก่อนนะ อย่าเพิ่งมานะ เจอดักอยู่ตัวหนึ่งครับ แต่ดีหน่อยมันเป็นช็อตกัน โอ้โห ปืนโคตรดีดเลย เอาระเบิดไปกิน โอ้ยิงไม่โดน ปืนดีด ยิงไม่โดนนะครับ อ๋อโดนแล้ว จะโดนให้ผมไหมเนี่ย เออ นี่มึงด่ากู มึงต้องโดนอย่างนี้ เอาร้องร้องร้อง ยิงมันไม่โดนครับ ปืนมันดีดจัด แต่แปลกนะ เวลามันยิงเรา มันยิงโดนเราได้ไง ตอนเราเอาปืนมันมายิงมันเนี่ย ยิงไม่โดนเลย โอเค จะถึงศพแล้วครับ ขอกระสุนหน่อย เผื่อ ไอตัวที่ฆ่าเรามันยังยืนเฝ้าอยู่ ตายคาประตูเลย อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ เหมือนมันจะมาครับ เดี๋ยวขอยิงมันกัน ได้ยินเสียง เอ๊ะ เสียงอะไรเหมือน ผมก็หลอนเสียงเมื่อกี้เนี่ย นี่ไง ไอตัวนี้ไง อ้าว อ้าว ไอ้ลานีไซยวงศ์เหรอเนี่ย เอางี้จ็อบก็เสร็จอะดิ ภารกิจก็เสร็จอะดิ โอ้โห เมื่อกี้โดนไอ้นี่มันฆ่าเอาครับ
Show your fucking face, motherfucker! I will find you, motherfucker!
quest มันเด้งขึ้นมาว่าใช่ครับเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเช็คกันเดี๋ยวไปดูศพกัน เมื่อกี้เราโดนลานีมันยิงเอาครับ กลับมาพี่ก็เลยยิงคืนเลยนะ
Show your fucking face, motherfucker!
เรากลับมาฆ่ามันได้ครับ ดูสิ ดรอปอะไร นี่ไง ผ้าโพกหัวสีน้ำเงินนี่ไง โชคดีครับ เข้ามาปุ๊บเจอเลย โอเคครับ เสร็จภารกิจแล้ว เอายิงมาจากไหนอะใครยิงผมอะเรียบร้อยครับ จบภารกิจแล้ว ออกได้ออกครับ ขอซะหน่อยสิว่ามายิงผมทำไมเนี่ย ผมจะกลับแล้ว ตายไหม ตายไหม ผมจะกลับแล้วก็มายิงผม โดนบอทด่าอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเลาะหลังตึกนี้ไปครับ เผื่อมีบอทมาสปอน เอ้านั่นไง โอ้โห มันยืนดักรอทางออกงี้เลย ถือว่าโชคดีครับ เราเจอตัวหัวหน้ามันเร็ว ไม่ต้องไปวิ่งหาอยู่ข้างใน เสร็จภารกิจแล้ว เดี๋ยวเรียกฮอกลับ โอเคครับ ก็เป็นแนวทางในการทำภารกิจครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาด สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Axel Alpha Raven to Lima 1.